What? ลิซ่า Oh my god ว้า
Back to what I was saying. Could be us.
สวัสดีครับ Welcome to พี่เพชรไงจะเคล่า วันนี้นะครับผมก็จะมาทำ reaction นะครับ BLACKPINK ขึ้น stage show นะครับในรายการ Show Music Core นะครับในรายการ MBC K-pop นะครับคือเพลงนี้นะครับคือเป็นเพลงPretty Savage นะครับของ BLACKPINK นี่คือเป็น stage แรกเพลงนี้คือโชว์แรกเลยนะทุกคนเรามาดูท่าเต้นกันคือตื่นเต้นมากๆเลยเพลงนี้เป็นเพลงที่แบบว่าทุกคนตั้งตารอกันแล้วก็เป็นเพลงที่แบบ มันๆนะทุกคนถ้าได้ดูคลิป reaction ของผม คลิป reaction เพลงนี้ของผมนะครับก็คือผมได้เต้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเรามาดู stage show กันเลยนะครับว่าสาวๆจะโชว์ออกมาเป็นยังไงนะครับวันนี้คือไปด้านนอกมานะครับเลยก็เลยแบบ reaction ช้ามากโอเคนะครับ one two three โอ้ย มือพี่จิซูว้าว อ่า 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 โอ้ย สวย เดีย โอ้ย โอ้ยเต้นแรงมาก เก่งมาก อุ้ยเสียงเจนนี่คือแบบดีอ่ะ โอ้ย สวยมาก โอ้ย โยกหัวเลยอ่ะดีอ่ะ พี่จีซูสวยมาก นี่ Queen Rapper จ้า จีซู ดีมาก makeup คือดีมาก oh my god makeup ของพี่จีซูตาโอ้ โหฉากก็สวยอ่ะ แบบลงแหลกเลย Run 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 โอ้ย ชุดลิซ่าคือดีมาก เซ็กซี่มาก แบบมันมีอะไรมุมมองแบบว่า คือแบบ น่าจับตามองอะ แล้วเซ่ ดีอะ ยัวมากจ้า ชอบ โอ้ย ลิซ่า โอ้ my god ว้า โอ้ my god ดีมาก ทุกคนเพลงนี้เป็น stage แรกของน้องเนาะ คือดีมาก Pretty Savage Oh my god ทั้งสวยทั้งโหด ทั้งดุ คือแบบท่าเต้นดีไปหมดเลยอะ เพลงนี้คือพุ่งไวมากทุกคน โอ้ย ลงไม่กี่ชั่วโมงนี่ ทะลุ 3 ล้านแล้วจ้า โอ้ my god เนกเชกชาลังกามาก โอ้ย ปังเวอร์วังอลังการมาก เนกเชกชาลังกามากเลยอะเชกเชกเชกชาลังกา โอเคนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน เดี๋ยวจะต้องไป reaction เพลง Love Sick Girl Stage Show ด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย